รุ่นนี้เนี่ยก็จะนะครับมีความคล้ายของนะครับหลวงพ่อวิชัยเหมือนกันพี่ เพราะว่านะครับหลวงพ่อวิชัยท่านนะพี่นะเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพาครับ ท่านเคยไปศึกษานะครับตำรับตำราเนี่ยจากหลวงพ่อพามานะครับ หลวงพ่อวิชัยท่านนะครับ สวัสดีครับ รอบเย็นวันเสาร์นะครับพี่ๆนะวันนี้ผมมีวัตถุมงคลนะครับ มาแบ่งปันกันนะครับ ก็มาเริ่มที่นะครับรายการแรกวันนี้กันเลยนะครับพี่ๆนะ วันนี้เนี่ยผมมีรูปถ่ายนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับ ขนาด5x7เนี่ยมาแบ่งปันกันด้วยครับมาเริ่มที่นะครับแอคแรกเลยนะครับ แอคที่1เนี่ยผมมีนะครับเป็นฉากหลวงพ่อกวยครับ นั่งกระดานแบบนี้ครับพี่นะ นั่งกระดาน 3 แผ่นนะครับ ปี 2566 เนี่ยมาแบ่งปันกันด้วยนะพี่นะ รูปบานเนี้ยครับเป็นขนาดบูชาครับ5x7นะครับ แขวนผนังก็ได้แบบนี้ครับพี่นะหรือว่าจะไปนะครับใส่กรอบตั้งโต๊ะเนี่ยก็ดีเดี๋ยวนี้นะครับพี่นะ สวยมากๆครับเป็นรูป5x7หลวงพ่อกวยครับ เอาไปบานละ 150 บาทพอพี่ทุกแอคทุกฉากเนี่ยเอาไปบานละ 150 บาทเท่านั้นครับแอคที่1ครับเป็นแอคหลวงพ่อกวยครับนั่งกระดานนะครับปี 2566 นะพี่นะแล้วก็แอคที่2นะครับ แอคที่2เนี่ยเป็นแอคเสกแหวนนะครับปี 2566 นะครับเหมือนกันนะครับ รูปบานนี้เนี่ยมีปั๊มตาวัดชัดเจนนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อคมชัด แล้วก็รูปถ่ายของท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนะครับบานห้อยคอหรือว่าบานใหญ่แบบนี้นะครับ ก็จะมีลายน้ำเหมือนกันนะครับ มีลายน้ำเฉดสีเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ รูปบานนี้ครับเอาไปบานละ 150 นะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับมาที่ฉากนะครับ ปี 66 นะครับ ฉากหลังตะวันกันบ้างนะครับ ฉากหลังตะวันนะครับ ปี 2566 เนี่ยก็มีนะครับ หลังตะวันครับบานนี้เนี่ยปั๊มนะครับ มีปั๊มนะครับ ยันเนี่ยปั๊มหมึกนะด้านหลังกับด้านหน้าด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะ ปี 66 ขนาด5x7นะครับ ออกตรงในวัดท่านเลยนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทนะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับยันคู่นะครับก็มีนะครับ ยันคู่ปี 66 นะพี่นะรูปบานนี้ครับรูปถ่ายหลวงพ่อกวยยันคู่นะครับ ปี 2566 แบบนี้ครับมีปั๊มนะครับ ตาวัดชัดเจนนะครับ ยันคู่เนี่ยถือว่าเป็นบานนิยมเลยนะครับ แบ่งให้บานละ 150 บาทนะพี่นะ ยันคู่ไปแล้วครับมาที่รายการนะครับ รูปถ่ายนะพี่นะปี 66 เหมือนกันครับ ฉากหลวงพ่อนะครับทำน้ำพระพุทธมนต์นะครับ รูปบานนี้เนี่ยก็น่าเก็บนะครับ รูปหลวงพ่อกวยทำน้ำมนต์นะพี่นะนานๆทีเนี่ยจะมีการจัดสร้างย้อนยุคนะครับแล้วก็ต่อมาครับครึ่งองค์นะครับ ปี 66 ครับรู้สึกว่าเนี่ยปี 66 ผมจะได้มานะครับ ครบทุกแอคเลยนะครับ รูปบานนี้เนี่ยเป็นรูปครึ่งองค์นะครับ ปี 66 นะพี่นะฉากนะครับครึ่งองค์แบบนี้นะครับ ถือว่านะครับน่าเก็บเลยนะครับ ฉากครึ่งองค์ย้อนยุคนะพี่นะถ้าเกิดเป็นเนี่ยรูปปี 64 เนี่ยก็เล่นหากันบานหนึ่งนะถ้าเกิดเป็น5x7ปี 64 เนี่ยเล่นหากันบานหนึ่งก็บานเปล่าๆเนี่ยก็300แล้วครับพี่นะ บานนี้เนี่ยเป็นรูปครึ่งองค์นะครับ ปี 2566นะเอาไปบานละ150 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ต่อมาครับรูปถ่ายนะครับครึ่งองค์ฉากสีหลวงพ่อกวยเนี่ยก็มีนะครับรูปบานนี้ออกปี67นะพี่นะ รูปบานนี้เนี่ยออกปี67นะครับบานละ150 บาทเหมือนกันนะครับเป็นฉากสีย้อนยุคนะพี่นะปี 2563 อีกทีหนึ่งนะครับรุ่นนี้เนี่ยออกปี67นะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับ เหรียญนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญนะครับของหลวงปู่บุญนะครับวัดป่าปอแดงนะครับเกจิชื่อดังครับ เกจิชื่อดังจังหวัดนครราชสีมานะครับรุ่นนี้ครับออกปี57ครับองค์นี้จะเป็นหลังพระพรหมสี่หน้านะครับ เขาจะมีนะพี่นะเป็นพิมพ์แบบนี้ครับด้านหลังพระพรหมหลังหนุมานแล้วก็หลังยันต่างๆนะครับองค์นี้เนี่ยหลังพระพรหมด้วยนะครับเด่นทางด้านเนี่ยพี่นะบันดาลทรัพย์เนี่ยดีมากๆครับพระพรหมแบบนี้ครับพี่นะ ด้านหน้าแบบนี้ครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นนะพี่นะแบบเหมือนหลวงปู่บุญนะครับเป็นเหรียญปั๊มนะครับต่อโค้ดพิเศษชัดเจนเลยนะครับรันเลขชัดเจนด้วยนะครับองค์นี้ครับ สวยมากๆครับหลวงปู่บุญท่านเนี่ยเป็นเกจิชื่อดังครับที่นะครับสืบสายตำรับตำราเนี่ยมาจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับหลวงพ่อเตนะพี่นะสายนครปฐมแบบนี้ครับ เหรียญนี้เอาไปเหรียญละ300 บาทเท่านั้นครับเลี่ยมกรอบพร้อมห้อยเลยนะครับรุ่นนี้ครับสวยมากๆนะพี่นะเอาไปเหรียญละ300 บาทส่งฟรีนะครับแล้วก็ต่อมาครับเหรียญหลวงปู่บุญไปแล้วครับมาที่รายการนะครับเหรียญของหลวงพ่อสมัยกันบ้างครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับปี61นะพี่นะหลวงพ่อสมัยครับวัดสุธรรมารามนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านเนี่ยเป็นสายนะครับหลวงปู่มั่นนะครับสายหลวงปู่แหวนนะครับสายหลวงปู่อ่อนวัดบ้านมะเกลือนะครับ รันเลขชัดเจนนะครับเกจิชื่อดังจังหวัดขอนแก่นนะพี่นะองค์นี้เป็นเหรียญหลังเรียบนะครับ เป็นเหรียญนะครับพี่นะรุ่นแรกหลังเรียบด้วยครับเหรียญนี้เอาไปเหรียญละ200 บาทละกันนะพี่นะเฉลี่ยให้เลยนะครับเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อสมัยนะครับมีต่อโค้ดสอเสือเนี่ยชัดเจนนะครับแล้วก็มีต่อโค้ดอุเนี่ยชัดเจนเลยนะครับรุ่นนี้ครับต่อมาครับมาที่รายการเหรียญนะครับเนื้อเงินนะครับของหลวงพ่อวิชัยกันบ้างครับเป็นเหรียญตลับสำริดรูปเหมือนนะพี่นะขนาดเท่ากับเหรียญ2 บาทนะครับ เป็นเหรียญตลับเนื้อเงินนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญตลับยาหม่องแบบนี้ครับพี่นะของหลวงพ่อวิชัยท่านนะครับเหรียญนี้เลข12ด้วยครับเลขสวยนะครับ เหรียญหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นเนื้อเงินเลี่ยมเงินพร้อมห้อยเลี่ยมกรอบพลาสติกเฉยๆนะพี่นะพร้อมห้อยนะครับ องค์นี้ครับสวยมากๆครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลังตะกรุดเงินแบบนี้ครับแล้วก็มีมวลสารเก่านะครับของหลวงพ่อกวยนะครับมวลสาร3องค์ครูเนี่ยผสมเยอะมากครับแล้วก็มาพร้อมกล่องเดิมนะพี่นะ รุ่นนี้เนี่ยมีกล่องเดิมให้ด้วยครับเป็นเหรียญตลับสำริดรูปเหมือนเนื้อเงินนะครับพี่นะจองวัด 2,000 นะครับเหรียญนี้ผมแบ่งให้เหรียญละ 2,000 บาทเท่านั้นครับแบ่งให้ราคาทุนเลยครับจริงๆเหรียญนี้เนี่ยผมจองมา 2,000 นะครับแล้วก็นำไปเลี่ยมกรอบอีก100นะพี่นะเหรียญนี้เนี่ยเอาไปเหรียญละ 2,000 บาทเท่านั้นนะครับแบ่งปันให้เลยครับแล้วก็เลขสวยครับเลข12นะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับ มาที่รายการนะพี่นะองค์นี้จะเป็นนะครับฤาษีตะโพนทองนะครับ ฤาษีตะโพนทองหลวงพ่อเกษมจิตตวโรนะครับวัดรัตนคงคารามจังหวัดชัยภูมิครับเหลืออยู่องค์เดียวแล้วครับรุ่นนี้ครับ หลวงพ่อเกษมครับท่านนะครับเป็นเกจิชื่อดังเมืองชัยภูมินะพี่นะ องค์นี้เป็นฤาษีตะโพนทองครับฤาษีสี่หน้าแบบนี้ครับพี่นะ ถือตะโพนทองแบบนี้ครับพี่นะสวยมากๆครับแล้วก็มีอุดมวลสารเก่าเนี่ยแน่นๆนะครับรายการนี้ครับเอาไปองค์ละ150 บาทเท่านั้นครับฤาษีตะโพนทองนะครับ น่าเก็บเลยครับรุ่นนี้ครับแบ่งปันให้เลยครับพี่นะจองจากวัดเนี่ยรู้สึกว่าจะองค์ละ399ครับเอาไปองค์ละ150 บาทเท่านั้นนะครับ หลวงพ่อเกษมจิตตวโรนะครับสายชัยภูมินะครับรุ่นนี้ครับต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยกันบ้างนะครับพี่ๆนะเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยปี 2564นะครับ ใบหูเนี่ยด้านข้างมีจุดด้วยครับปี 64ครับรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเลยครับแล้วก็องค์นี้เนี่ย ด้านหน้าเนี่ยมีเส้นสายฝนคมชัดนะพี่นะปี 64แบบนี้ครับรุ่นรวมใจสิทธิ์นะพี่นะ ด้านหลังเนี่ยองค์เนี้ยทีเด็ดครับเป็นบล็อกนะพี่นะดาบมีขีดนะครับ บล็อกดาบมีขีดด้วยครับหลังหนุมานบล็อกดาบขีดนะครับแล้วก็เหรียญเนี่ยมีกล่องเดิมๆจากวัดให้ด้วยนะพี่นะเหรียญปี 64ครับ เหรียญเนี้ยเอาไปเหรียญละ400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะเหรียญหลวงพ่อกวยครับปี 64 รุ่นรวมใจสิทธิ์นะพี่นะต่อมาครับเหรียญ64ไปแล้วครับมาที่รายการนะครับเหรียญปีนะครับ66กันบ้างนะครับบล็อกสายฝนนะพี่นะมีกล่องเดิมเหมือนกันนะครับเหรียญเนี้ยครับปี 66ศิษย์กตัญญูบล็อกสายฝนนะครับ หลังหนุมานเชิญธงนะครับเหรียญเนี้ยเอาไปเหรียญละ400 บาทเหมือนกันนะครับปี 66นะพี่นะ น่าเก็บเลยครับเหรียญรุ่นนี้ครับเนื้ออัปลาก้านะพี่นะด้านหลังหนุมานเชิญธงนะครับ66ไปแล้วครับต่อมาครับมาที่นะครับเหรียญนะครับปี 2563 กันบ้างครับหลังยันไตรนะพี่นะ เหลืออยู่เหรียญเดียวแล้วครับปี 63นะครับหลังยันไตรสรณคมนะครับมีกล่องเดิมครบแบบนี้ครับปั๊มยันนะแบบนี้ครับปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายชัดเจนเหรียญสวยแท้ดูง่ายครับเหรียญเนี่ยนะครับเขาจะมีเส้นวิ่งรอบขอบเหรียญเลยนะครับแล้วก็ด้านในนะครับของนะพี่นะยันนะเนี่ยจะมีเป็นนะครับเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆเป็นเม็ดทรายนะพี่นะ คล้ายๆเป็นเม็ดทรายเนี่ยอยู่นะพี่นะบริเวณนะครับตัวปั๊มแบบนี้ครับ เหรียญสวยใบหน้าคมชัดเลยนะครับเหรียญเนี้ยครับ แล้วก็องค์นี้เนี่ยพี่นะบริเวณหน้าผากเนี่ยพี่มีนะครับเป็นเนื้อเกินนะ เป็นเส้นแบบนี้ครับเขาเรียกว่าเส้นขนแมวนะครับพี่นะ องค์นี้ถือว่าทีเด็ดเลยนะครับ มีเส้นขนแมววิ่งแบบนี้ครับชัดเจนสวยมากนะเหรียญนี้ครับเนื้ออัปปาก้าครับหลังยันปี 63เนี่ยเอาไปเหรียญละ500 บาทเท่านั้นนะครับมีกล่องเดิมครบให้นะพี่นะ ปี 63 ไปแล้วครับปี 65 เนี่ยก็มีนะครับแต่เหรียญนี้ไม่มีกล่องนะครับเจ้าของเดิมเนี่ยนำไปเลี่ยมเงินห้อยนะครับแล้วก็แกะกรอบเงินออกแล้วก็นะครับมาแบ่งให้ผมเนี่ยเป็นเหรียญเปลือยแบบนี้ครับพี่นะ ด้านหลังครับเป็นหลังหนุมานแล้วก็เหรียญนี้เป็นเหรียญท็อปนะครับเป็นเหรียญนะพี่นะบล็อกนะพี่นะเขาเรียกว่าบล็อกหางตานะครับ บล็อกหางตาขีดแบบนี้ครับพี่นะ บริเวณหางตาเนี่ยมีนะครับเป็นขีดแบบนี้ครับเป็นรอยขนตาแบบนี้ครับพี่นะ องค์นี้จมูกโด่งๆครับจมูกร้อยหายากนะครับเหรียญปี 65 รุ่นศิษย์มีครูแบบนี้ครับพี่นะ รุ่นนี้เนี่ยจมูกฝรั่งแล้วก็ขึ้นชื่อว่าแกะบล็อกสวยครับเหรียญรุ่นนี้ครับ รุ่นนี้เนี่ยขึ้นชื่อว่าแกะบล็อกสวยด้วยนะครับเอาไป500 บาทละกันพี่องค์นี้ครับพีคๆนะถ้าเกิดเป็นบล็อกเนี้ยครับเล่นหากันเนี่ยองค์นึงแต่ก่อนเนี่ย700 800 900เนี่ยต้องมีนะครับ องค์นี้นะครับด้านหลังสายฝนด้วยครับด้านหลังบล็อกสายฝนสวยแล้วก็ปั๊มยันคมชัดแบบนี้ครับ จุดจ่ายตังครบจบนะพี่นะเหรียญนี้แท้ดูง่ายเลยนะครับบล็อกนะครับพี่นะเป็นหางตาขีดแบบนี้ครับเอาไปเหรียญละ500 บาทเท่านั้นนะพี่นะต่อมาครับมาที่รายการเหรียญปี 67 กันบ้างครับเป็นเนื้อรมดำนะครับ รุ่นศิษย์มีหลักปี 67 มีกล้องเหมือนกันนะครับเหลืออยู่เหรียญเดียวแล้วครับปี 67 นะพี่นะน่าเก็บมากๆครับเหรียญนี้เนี่ยผิวน้ำทองฉ่ำๆเลยนะครับ มีน้ำทองเนี่ยฉ่ำๆเลยครับองค์นี้ครับด้านหลังเป็นหลังยันไตรสรณคมนะครับ องค์นี้เนี่ยผิวลุ้งๆเลยครับเอาไปเหรียญละ350 บาทเท่านั้นนะครับเหรียญปี 67 นะพี่นะเหรียญสวยครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับ เหรียญรุ่นรวยมหาเศรษฐีครับของหลวงปู่บุญมานะพี่นะสายเหนียวเมืองปราจีนบุรีนะครับ เหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญนะพี่นะหลังพระพิฆเนศนะครับเนื้อกระไหลทอง 2K นะครับหลวงปู่บุญมาครับรวยมหาเศรษฐีแบบนี้ครับพี่นะ เด่นทางด้านครับบันดาลทรัพย์โชคลาภต่างๆแล้วก็กันภัยเนี่ยดีนะครับ ด้านหลังเป็นหลังพระพิฆเนศรันเลขชัดเจนองค์นี้เลข144ครับ144ครับผลรวมดีครับรวมกันได้9นะครับ ด้านหน้าเนี่ยบล็อกนะพี่นะปั๊มคมเลยนะครับแล้วก็ลงยาฟ้านะพี่นะ หลวงปู่บุญมาครับสายเหนียวเมืองปราจีนเหรียญนี้เอาไปเหรียญละ200 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะแล้วก็ต่อมาครับเหรียญหลวงปู่บุญมาเหมือนกันนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญนะครับรุ่นมหาปราบนะครับ มหาปราบมหาบารมีนะครับเหรียญนี้เอาไปเหรียญละ150พอพี่นะเป็นเหรียญลงยาธงชาตินะครับ เหรียญลงยาธงชาติแบบนี้ครับเนื้อปลักก้าครับหลวงปู่บุญมานะพี่นะ เหรียญละ150ครับเหรียญนี้ครับเหรียญสวยนะครับปี64นะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการเหรียญมหาปราบนะครับของหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่กันบ้างนะครับ มหาปราบหลวงปู่อิ่มเนี่ยก็น่าสะสมนะพี่นะ หลวงปู่อิ่มเนี่ยท่านนะครับเป็นเกจิชื่อดังนะพี่นะ เมืองใต้นะครับ รุ่นนี้เนี่ย หลวงปู่อิ่มท่านนะพี่นะเป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ด้วยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยด้านหลังเป็นหลังหนุมานแล้วก็รันเลขชัดเจนทุกองค์นะครับมหาปราบองค์นี้เป็นเนื้อชนวนครับของหลวงปู่อิ่มครับเนื้อแรกเนี่ยเป็น รายการขอบขาวลงยาแดงนะครับแล้วก็มีฝังพลอยแบบนี้ครับแบ่งให้องค์ละ200บาทเท่านั้นครับเหรียญเนี้ยครับเสมาหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ครับเหรียญที่1นะพี่นะแล้วก็เหรียญที่2นะครับ เหรียญที่2เนี่ยองค์นี้จะเป็นเหรียญเนื้อนะครับ เนื้อทองพระประธานซาตินนะครับเหรียญเนี้ยครับเนื้อทองพระประธานซาตินเลข66นะพี่นะเหรียญนี้ก็เอาไปเหรียญละ200บาทเหมือนกันนะครับองค์นี้เนี่ยเป็นรายการลงยาฟีนิกซ์ด้วยครับลงยา2สีนะครับ สีแดงกับสีน้ำเงินแบบนี้ครับพี่นะเหรียญละ200บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับ เนื้อต่อมาครับองค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อนะครับ องค์นี้เป็นเนื้ออัปปาก้าซาตินครับพี่นะ เนื้ออัปปาก้าซาตินครับแล้วก็หน้ากากเนี่ยเป็นหน้ากากทองพระประธานนะครับลงยาห่มเหลืองนะครับ อัปปาก้าซาตินนะครับเลข77ด้วยครับองค์นี้ครับเลขสวยเหรียญนะครับสวยกิ๊บเลยนะครับเหรียญเนี้ยครับ เลข77นะครับเป็นรายการหน้ากากแบบนี้ครับซาตินเอาไปเหรียญละ200บาทเหมือนกันนะครับเหรียญหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่นะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญหลวงปู่อิ่มเหมือนกันครับเหรียญสุดท้ายแล้วครับเหรียญนี้เป็นเนื้อนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อชนวนผิวรุ้งนะครับ เนื้อชนวนผิวรุ้งแบบนี้ครับแล้วก็นะพี่นะรุ่นนี้เนี่ยลงยาฟินิกแบบนี้ครับแล้วก็จีวรห่มเหลืองนะครับเหรียญละ200บาทเท่านั้นครับองค์นี้เลข26นะพี่นะ แล้วก็ต่อมาครับหลวงปู่อิ่มไปแล้วครับมาที่รายการของหลวงพ่อพากันบ้างครับศิษย์เอกหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้นะพี่นะเหรียญนี้เนี่ยทันตัวหลวงพ่อพาท่านปลุกเสกครับเป็นรุ่นสุดท้ายที่นะครับท่านปลุกเสกในนามวัดท่านนะครับวาระกฐินปี62นะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเหรียญเนื้อทองแดงหลวงพ่อพาหลังแบบแบบนี้ครับเหรียญนี้เอาไป150ครับเหรียญหลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้นะครับแล้วก็เนื้อกะไหล่ทองก็มีนะครับ เนื้อกะไหล่ทองเนี่ยเอาไป200พอพี่นะแต่ก่อนกะไหล่ทองเนี่ยเล่นหากันแพงมากครับองค์นึงเนี่ย500-600เนี่ยต้องมีครับนะตอนนี้ยังเก็บได้อยู่ครับเอาไปองค์ละ200บาทเท่านั้นครับเหรียญกะไหล่ทองหลวงพ่อพาครับกฐินแบบนี้ครับพี่นะแล้วก็มาพร้อมซีลเดิมๆยังไม่แกะซีลเลยนะครับแล้วก็ต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับ ล็อกเก็ตนะครับกันบ้างครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นล็อกเก็ตเปิดอาคารเรียน84ปีนะครับของหลวงพ่อพาท่านนะครับ ล็อกเก็ตยิ้มรับทรัพย์แบบนี้ครับพี่นะ ล็อกเก็ตรุ่นนี้เนี่ยก็จะนะครับมีความคล้ายของนะครับหลวงพ่อวิชัยเหมือนกันพี่เพราะว่านะครับหลวงพ่อวิชัยท่านนะพี่นะเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพาครับ ท่านเคยไปศึกษานะครับตำรับตำราเนี่ยจากหลวงพ่อพามานะครับหลวงพ่อวิชัยท่านนะครับ เป็นล็อกเก็ตยิ้มรับทรัพย์นะครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บครับเป็นล็อกเก็ตเนื้อตะกั่วเป็นด้านหลังจะมีเป็นปิดแผ่นยันตะกั่วเนี่ยครับพี่นะ ปี 2553นะครับแล้วก็มีกล่องเดิมนะครับองค์นี้เอาไปองค์ละ300 บาทพอพี่แบ่งให้เลยครับแบ่งให้ถ้วนๆนะครับ เอาไปองค์ละ300ครับได้มาเกินนะครับองค์นี้ครับผมเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับหนุมานนะครับรุ่นมหาบารมีครับหลวงพ่อเปลื้องประสันโตวัดกำแพงสายหลวงพ่อชมวัดตลุกครับสายหลวงปู่สุขนะพี่นะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นหนุมานลอยองค์นะครับหลวงพ่อเปลื้องประสันโตวัดกำแพงนะพี่นะ สายหลวงพ่อชมวัดตลุกสายหลวงปู่สุขครับณตอนนี้เนี่ยสายหลวงพ่อท่านเนี่ยก็ถือว่านะครับ ร้อนแรงเลยครับพี่นะลูกศิษย์ลูกหาท่านเนี่ยมีนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับชาวต่างประเทศแบบนี้ครับพี่นะ แล้วก็นะครับ หนุมานตัวนี้ครับน่าเก็บเลยครับส่วนมากไปอยู่กับชาวต่างชาติเนี่ยเยอะมากๆนะครับแบ่งให้นะครับไปนะครับตัวละ300 บาทพอพี่รุ่นนี้ครับปกติจะเปิดอยู่ตัวละ350นะพี่นะ หนุมานแบบนี้ครับหลวงพ่อเปลื้องประสันโตวัดกำแพงนะครับพี่ๆนะแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญเจริญพรรุ่นแรกของหลวงพ่อเพชรกันบ้างครับวัดไผ่หลิวครับ เกจิชื่อดังจังหวัดสระบุรีนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรแบบนี้ครับพี่นะ เจริญพรหลังยัน5นะครับวัดไผ่หลิวครับเมตตามหานิยมแคล้วคลาดแบบนี้ครับเอาไปเหรียญละ111 บาทพอพี่ผมจะมีนะครับเนื้อทองแดงผิวรุ้งนะครับกับเนื้ออัปปาก้าครับเอาไป111 บาทเท่ากันครับผมเฉลี่ยให้เลยครับ จองมาก็เกินเลยครับอัปปาก้าเนี่ยก็จอง200เลยครับพี่นะแบ่งให้เหรียญละ111 บาทเท่านั้นครับเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดไผ่หลิวครับรุ่นเจริญพรรุ่นแรกก่อนนะครับพี่นะต่อมาเลยครับมาที่รายการนะครับ เหรียญเจริญพรเหมือนกันนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นของหลวงพ่อสายบัวครับเกจิชื่อดังจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วัดจันทารามนะครับ ท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์ลูกหาครับของหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ ท่านศึกษาตำราสายหลวงพ่อทบมานะครับพี่ๆนะ รุ่นนี้เนี่ยน่าเก็บครับเหรียญหลวงพ่อสายบัวหลังยัน5นะครับรันเลขชัดเจนองค์นี้เลข399ด้วยครับเอาแบบเฉลี่ยให้เลยครับเอาไปเหรียญละ111 บาทเท่ากันนะครับพี่ๆนะ เฉลี่ยแบ่งปันให้เลยครับเหรียญสวยนะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญหลวงพ่อหวันกันบ้างครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ เหรียญหลวงพ่อหวันวัดคลองคูณรุ่นปราบประจันบานนะครับเนื้อปีกเครื่องบินหน้ากากทองพระประธานนะครับเหรียญนี้ครับ น่าเก็บมากๆนะครับพี่นะเหรียญหลวงพ่อหวันรุ่นนี้นะครับพิธีปลุกเสกดีนะครับหลวงพ่อหวันวัดคลองคูณปลุกเสกได้อย่างเข้มขลังนะครับ เป็นรายการหน้ากากนะครับพี่นะเป็นหน้ากากทองเหลืองพระประธานแบบนี้ครับแล้วก็นะพี่นะเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญเนื้อปีกเครื่องบินครับด้านหลังหนุมานนะครับ ปีกเครื่องบินเนี่ยผิวเขาจะเบาๆแบบนี้ครับพี่ๆนะแบ่งให้เหรียญละ150พอพี่เหรียญเนี้ยครับ เอาไปเหรียญละ150 บาทเท่านั้นครับเหรียญหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะครับเกจิชื่อดังจังหวัดพิจิตรนะพี่นะ ต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อวันไปแล้วครับมาที่รายการสมเด็จปี47กันบ้างครับหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะครับหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับปลุกเสกครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมนะครับ องค์นี้เป็นฐานแซมใหญ่ครับแล้วก็องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์สังคติมีหูครับผมมี2พิมพ์นะพี่นะ วันนี้เนี่ยมีมาแบ่งปันแค่2พิมพ์ครับมีสังคติมีหูแบบนี้ครับแล้วก็ฐานแซมใหญ่นะครับเอาไปองค์ละ300 บาทพอพี่รุ่นนี้ครับวาระดีมากครับแล้วก็มีมวลสารเก่าเนี่ยเยอะมากๆครับรุ่นนี้ครับปลุกเสกนะพี่นะตรงโดยนะครับอุโบสถแบบนี้ครับปลุกเสกที่อุโบสถวัดบางขุนพรหมครับแล้วก็นะพี่นะสายตรงนะครับเกจิสายตรงครับที่สืบสายตำรับตำราเนี่ยสายนะครับบางขุนพรหมเนี่ยมาร่วมเสกหลายคณาจารย์เลยนะครับต่อมาครับมาที่รายการนะครับ เหรียญนะครับ รุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญของนะพี่นะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญของนะครับหลวงพ่อเดี๋ยวสักครู่นะครับ เหรียญนะครับมหาเศรษฐีนะครับ หลวงพ่อทองดีหลวงปู่ทองดีนะครับเกจิชื่อดังนะพี่นะวัดใหม่ปลายห้วยจังหวัดพิจิตรนะครับ นะตอนนี้เหลืออยู่2เหรียญแล้วครับเหรียญหลวงปู่ทองดีครับแล้วก็มีกล่องเดิมครบด้วยนะครับรุ่นนี้ครับเหรียญหลวงปู่ทองดีวัดใหม่ปลายห้วยนะครับจังหวัดพิจิตรนะครับเอาไปเหรียญละ111 บาทเท่ากันพี่ผมแบ่งให้เลยครับ เฉลี่ยแบ่งให้เลยพี่นะ จองมาเกินครับเฉลี่ยแบ่งปันให้เลยครับเหลือแค่อย่างละนะพี่นะเหรียญมันนะครับมี2เหรียญนะพี่นะ รันเลขกำกับชัดเจนเหรียญสวยครับหลวงปู่ทองดีวัดใหม่ปลายห้วยนะครับแบ่งปันโปรโมชั่นสิ้นเดือนให้นะครับ โปรโมชั่นวันที่31มกราคมปี2569นะครับพี่ๆนะเอาไปเหรียญละ111 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญของหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณกันบ้างนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่พิมพ์ครับมีมังกรคู่แบบนี้ครับพี่นะแล้วก็มีจิ้งจกครับหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณจังหวัดพิจิตรนะพี่นะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญทรงนะพี่นะเสมาแบบนี้ครับปี68หลวงปู่ปี64ครับหลวงปู่พิมพ์แบบนี้ครับพี่นะสายหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับท่านศึกษาตำรับตำราเนี่ยมาจากหลวงปู่หน่ายวัดบ้านแจ้งครับเหรียญนี้เอาไปเหรียญละ150 บาทพอพี่เป็นเหรียญเนื้อปีกเครื่องบินนะครับหลวงปู่พิมพ์วัดพฤกษวรรณนะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับเหรียญนะครับนั่งตังนะครับ96 ปีหลวงปู่นะวัดปทุมธารามกันบ้างครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นหลังสมเด็จแบบนี้ครับพี่นะ สะร่มเกล้าแบบนี้ครับณพุทธะนะพี่นะ รุ่นนี้ครับสวยมากๆครับผมขอเปิดคู่กับพระผงนะครับพี่นะเป็นพระผงนะพี่นะแบบเดียวกันนะครับ ด้านหน้านั่งตังแบบนี้ครับพี่นะด้านหลังครับเป็น นะพี่นะณร่มเกล้านะครับเป็นนะพี่นะสะร่มเกล้านะครับพี่นะแล้วก็ณพุทธะครับเป็นหลังอักขระยันต์แบบนี้ครับพี่นะหลังสมเด็จนะครับ องค์นี้เนี่ยคู่นี้เนี่ยเอาไปคู่ละ150 บาทพอพี่ผมมีมาแบ่งปันเนี่ยแค่2คู่เท่านั้นนะครับพี่นะ เป็นเหรียญนะครับด้านหน้าเนี่ยนั่งตั่งด้านหลังสมเด็จนะครับหลวงปู่ณวัดหนองบัวจัดสร้างนะครับออกในช่วงปี54นะครับรุ่นนี้ครับน่าเก็บมากๆนะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับ หุ่นพยนต์นะครับของหลวงพี่มหากันบ้างครับเหลืออยู่ต้นเดียวนะครับหุ่นพยนต์หลวงพี่มหาวัดเหนือนะครับรุ่นนารายมีเงินปี68นะครับ นารายมีเงิน68ครับเอาไป ตนละ300 บาทเท่านั้นนะครับรุ่นนี้ครับเด่นทางด้านครับแคล้วคลาดนะครับกันภัยต่างๆนะครับดีมากๆแบบนี้ครับพี่นะบันดาลโชคโภคทรัพย์เนี่ยดีมากๆครับรุ่นนี้ครับต่อมาเลยครับมาที่รายการเหรียญเสมานะครับสร้างบารมีของหลวงพ่อวิชัยกันบ้างนะครับ เหรียญนี้เป็นรายการพิเศษครับขอบนวโลหะแล้วก็จีวรห่มเหลืองห่มทองอย่างนี้ครับสร้าง168เหรียญรันเลขชัดเจนนะครับณตอนนี้ผมเหลืออยู่แค่3เหรียญแล้วนะครับ มีตอกยันอิมานิชัดเจนเหรียญสวยกิ๊บครับรันเลขชัดเจนครับเอาไปเหรียญละเอาไปเหรียญละ350 บาทเท่านั้นครับเหรียญนี้ครับพี่นะ แบ่งให้เหรียญละ350ครับเนื้อทองแดงนะครับรายการพิเศษครับเหรียญสวยครับเสมานะพี่นะสร้างบารมีหลวงพ่อวิชัยนะครับออกในนามวัดพระบรมธาตุวรวิหารนะครับ สร้างโบสถ์วัดป่าศรีสุวนารามนะครับหลวงพ่อวิชัยท่านนะครับเป็นผู้อุปถัมภ์นะพี่นะ ต่อมาครับเหรียญหลวงพ่อวันเนี่ยก็มีครับเป็นเหรียญเสมามหาปราบนะครับ เหรียญเสมามหาปราบหลังหนุมานหลวงพ่อวันแบบนี้ครับเอาไปเหรียญละ150 บาทเท่านั้นครับเหรียญนี้ครับหลวงพ่อวันวัดคลองคูนปี62นะพี่นะแล้วก็ต่อมาครับเหรียญเนื้อนวะโลหะเลข6นะครับรุ่นบรมครู85 ปีปี62เหมือนกันนะครับ องค์นี้เนี่ยเป็นเหรียญรายการเนื้อนวะโลหะนะครับพี่นะผิววรรณะออกกับดำนะครับองค์นี้เลข6ด้วยครับเลขสวยเลยนะครับ เลข6เลขมงคลแบบนี้ครับเหรียญนี้เอาไปเหรียญละ300 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนะแบ่งให้ราคาทุนเลยนะครับ เหรียญเนื้อนวะเลข6ครับเอาไปเหรียญละ300นะครับแล้วก็ต่อมาครับมาที่รายการนะครับ ของหลวงปู่ทวดนะองค์นี้ครับ หลวงปู่ทวดรุ่นเศรษฐีสำเภาทองหลวงพ่อสนั่นจัดสร้างนะครับพี่นะ หลวงพ่อสนั่นสุนันโทนะครับพี่นะ เกจิชื่อดังครับจังหวัดอ่างทองนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลวงพ่อสนั่นจัดสร้างครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีนะครับพญาครุฑนะพี่นะมีนะครับยันสำเภาทองแล้วก็อักขระหลายยันนะครับอยู่ในเหรียญเดียวแบบนี้ครับพี่นะเหรียญสวยมากๆนะครับ หลวงปู่ทวดแบบนี้ครับหลวงพ่อสนั่นสร้างเนี่ยเหรียญนี้เอาไปเหรียญละ200 บาทละกันพี่ปกติผมจะเปิดอยู่เหรียญละ300ครับจัดโปรโมชั่นสิ้นเดือนให้เลยนะพี่นะ ประเดิมรายการสุดท้ายครับเหรียญนี้ครับแบ่งปันให้เลยนะพี่นะ โอเคครับวันนี้ผมมีวัตถุมงคลนะครับมาแบ่งปันเนี่ยเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆนะก็เหมือนเดิมนะครับชอบรายการไหนนะครับก็แคปรูปรายการนั้นนะครับแล้วก็ส่งมาให้ผมนะครับพี่ๆนะทางช่องทางไลน์ครับที่ผมนะครับขึ้นไว้ให้ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับพี่ๆนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ